คนชื่อหมวย มันใกล้จะถึงเวลาตายของมันแล้วสิ วันๆก็ถามอย่างเงี้ย เออ พ่อแม่มึงตายแล้ว ใครเขาจะเอามึงวะ เพราะว่ามึงไม่ทำมาหากิน เออ ตอนเช้าไม่มีอะไรดีหรอก คุ้มดีคุ้มร้ายก็มาถามเขาอย่างเงี้ย ไม่รู้มันเป็นอะไร สงสัยว่ายายหมวยเนี่ยมันใกล้จะตายแล้วล่ะ ถ้าตายเมื่อไหร่ไอ้บอลลำเพลินก็คงมีเมียใหม่วะแต่ว่าเมียใหม่เนี่ย มันจะทนแบบนี้ได้ไหม เพราะมันเอากันทุกวี่ทุกวัน เอาจนจิ๋มบวม เออ แล้วก็เอายาหม่องเขียวทา ให้มันหายบวม บ้า เอายาหม่องเขียวทามันก็ออกร้อนตายเลย เออ ถามหน่อยเถอะว่า วันๆนั้นไม่มีอะไรหรอก ยายหมวยเนี่ยโทรมาจับผิดคนอื่น อย่าให้กูรู้นะ ถ้าเมียมึงไปเที่ยวนะ กูจะให้อีโอดักทำลาย ทุย มาเลย เราไม่กลัวหรอก